ONCE United
ONCE United
ONCE United ONCE United
ONCE United ONCE United
ONCE United ที่ตั้งขึ้นมาก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะช่วยสังคม เพราะการให้เป็นสิ่งที่มากกว่าการรับเป็นการให้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ให้มีเขาเรียกว่าวิสัยธรรมนำวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์คือเพื่อช่วยโรงเรียน ช่วยโรงพยาบาล ช่วยสังคม เพื่อความสุขสนานเพื่อความบันเทิง แต่เราต้องมีวิสัยธรรมนำวิสัยทัศน์
แค่ให้ก็สบายใจและมีความสุขที่สุดละ
ONCE คือหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต่างคนต่างมาจากหลากหลายอาชีพ เรามีวัตถุประสงค์เดียวกัน ร่วมมือร่วมใจแล้วก็มีความสามัคคีเป็นทีมฟุตบอลที่ใช้กีฬาเพื่อการกุศล
ผมรักในฟุตบอลนะครับรักในกีฬานิยามสั้นๆคือความสุขเลย ความสุขของการให้การแบ่งปันกีฬานั้นมันสร้างมิตรภาพ สร้างความรักความสามัคคี
ฟุตบอลสร้างมิตรภาพ มิตรภาพสร้างฟุตบอล
ได้มาเขาเรียกว่าได้มากลมเกลียวกลับมาเจอพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ
ที่มาเล่นบอลคือใจรักเหมือนกันอะ
ความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
เป็นทีมที่มีแต่ให้เลือกที่จะให้และคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณให้เอง
ทำเพื่อสังคมโดยแท้จริงมันเหมือนความรักอะครับใช้เวลามากการทำบุญก็เช่นกันมันต้องใช้เวลาครับ
เป็นดาราจิตอาสาโดยแท้จริงครับ
รักฟุตบอลรักทีมวันครับ
มารู้สึกเหมือนครอบครัว โดยเหมือนว่าทุกคนเนี่ยมันถูกจัดวางมาโดยปริยายแล้ว
เป็นพี่น้องกันนะครับ เป็นครอบครัวสนุกสนานครับ
มีความสุขฮะสนุกดีได้ทำอะไรหลายอย่างอย่างที่เราอยากทำเป็นความรักความผูกพัน
แบ่งปันความสุขกับทุกคนแล้วเราก็ได้รับความสุขสำหรับตัวเราเองด้วย
ทีมมหาบุญครับผม
กีฬาก่อให้เกิดมิตรครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะไปด้วยกันด้วยสิ่งดีๆเหล่านี้
นี่คือวันครับผม
จากที่ได้สัมผัสมานะครับทีมวันเป็นทีมที่มอบอย่างเดียวนะครับก็คือมอบความสุขมอบเสียงหัวเราะมอบรอยยิ้ม
ดีนะครับทีมนี้ถือว่าพี่น้องกลมเกลียวกันดีครับผม
ONCE United เนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าเตะเพื่อการกุศล
พี่ๆทุกคนน่ารักมากเลยแบบเล่นบอลให้มันสนุกแค่มีความสุขก็พอครับ
นิยามของทีม ONCE ครับทำด้วยใจแล้วไปให้สุด
ถ้าเราไม่เป็นผู้ให้เราก็จะไม่รู้ว่าผู้รับมีความสุขขนาดไหน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการข่าวชัดประเด็นจริงช่อง สิบสามสยามไทยนะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับต้องขอบอกว่า ในช่วงในส่วนของน้ำท่วมที่ผ่านมานะฮะและหลายคนก็ได้รับผลกระทบน้ำท่วมซึ่งหนึ่งในนั้นนะฮะก็หมู่บ้านแห่งนี้ครับที่เราจะมาที่นี่นะครับโดยการนำของบริษัทวันหรือวันออนเองที่นำสิ่งของมาบริจาคให้กับพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่วนจะแจกที่ไหนบริจาคที่ไหนเดี๋ยวเรามาสอบถามในส่วนของรายละเอียดกับคุณวันออแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ครับ ครับคุณวันครับ
ครับสวัสดีค่ะ
ครับในส่วนของการนำสิ่งของมาครั้งนี้นะฮะมาแจกที่นี่เนี่ยได้มีการประสานงานจากหน่วยไหนบ้างที่เราได้รับ
ก็ผ่านทางหน่วยกู้ภัยในพื้นที่ว่าตรงตรงจังหวัดไหนตำบลไหนที่
ครับ
รับความเดือดร้อนเยอะสุด
ครับ
เราก็ค่อยๆมาดูในพื้นที่ค่ะ
อืม
วันนี้ก็ไม่เชิงที่จะมาแบบ แจกอะไรซะทีเดียวคือเรามาตรวจสอบแล้วก็มาช่วยเยียวยามากกว่าแล้วก็มาดูว่าบ้านไหนเรือนไหนที่แบบเราจะมาปรับปรุงอะไรได้บ้างเดี๋ยวก็จะมีทีมวันยูไนเต็ดมาอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับในส่วนของเครือข่ายของวันออนี่คืออะไรให้หน่วยงานอะไรครับ
ก็เป็นเป็นภาคเอกชนปกติที่เราเรามีใจที่ในการให้โดยมาตลอด
ครับ ครับ
ตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาค่ะ
เห็นวันนี้มีเหล่าดาราศิลปินมาด้วยนักแสดงมาด้วย
ค่ะ ก็พี่บีสวิสก็เป็นทีมในวันยูไนเต็ดที่เป็นทีมฟุตบอลดาราจิตอาสาใน
ทีมฟุตบอลดาราจิต อาสา
ทีมวันยูไนเต็ดเหมือนกันในภายใต้วัน
ก็คือ
ออแดดวันเหมือนกัน
วันเนี่ยเป็นองค์กรอิสระ
อิสระค่ะเอกชน
เป็นเอกชนฮะที่ที่เราผลิตไม่ว่าจะเป็นแมสไม่ว่าจะเป็นถุงมือหรือแม้กระทั่งในเรื่องของแอลกอฮอล์ทั้งหลายเนี่ยฮะแต่แน่นอนว่าแน่นอนเราคนไทยณวันนี้เนี่ยเราต้องช่วยเหลือกันแล้วก็แน่นอนทั้งภาวะโควิดแล้วก็ในเรื่องของน้ำท่วมซึ่งน้ำท่วมก็ได้พัดผ่านไปแต่ตอนนี้มันคือในช่วงของการฟื้นฟูการเยียวยาจิตใจเรามาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่บางปะอินพื้นที่นี่ต้องบอกว่าน้ำนี่ท่วมมิดตรงนี้นะฮะ เดือดร้อนกันเยอะมากนะครับแล้วอันนี้น้ำเพิ่งลดไปนะครับก็มีมีชุมชนหลายหลายชุมชนนะครับประมาณประมาณวันนี้ก็ประมาณสองร้อยนะฮะสองร้อยคนนะครับที่ได้รับการเยียวยาจากภาครัฐแค่บางส่วนแต่เราในฐานะที่เป็นเอกชนแล้วก็เราเป็นกลุ่มศิลปินดารา
นี่แห้งแล้ว
ที่ทำจิตกุศลนะครับมีผมมีน้องโน้ตนะครับจริงๆมีศิลปินดาราหลายท่านนะแต่เนื่องจากติดภารกิจติดถ่ายละครบ้างอะไรบ้างแต่ว่าใครบ้างก็มาช่วยกันแล้ววันนี้ก็เนี่ยฮะเห็นความเดือดร้อนเห็นความ หลายคนที่ที่น้ำเพิ่งลดท่วมไปปลาเปอพังหมดบ้านเบิ้ลพังหมดนะครับแล้วก็ได้รับความเสียหายวันนี้เราก็ มา survey ด้วยนะฮะเหมือนที่บอสบอกว่าจะมาดูว่าความเสียหายความเดือดร้อนมีมากน้อยแค่ไหนยังไงและเดี๋ยวเราอาจจะมีกิจกรรมรอบสองตามมาซึ่งจะมาดูว่าจะช่วยได้ในส่วนไหนจะทำอะไรกันบ้างจะแบ่งปันจะเยียวยาอะไรตรงไหนกันบ้างนะครับวันนี้ก็นะครับโดยนำโดยบอสวันแล้วก็ หลายๆท่านนะครับวันนี้ก็มีทั้งผู้ใหญ่บ้าน
ต้อนรับโดยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านนะครับพี่ๆที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
อ่า
พี่โน้ตก็ดูแลเรื่องประสานใน
คนใจบุญใจกุศล
ครับ
พื้นที่ใช่ไหม
ครับผมก็ต้องขอบคุณทางมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ของอยุธยาที่ประสานเรามา
อืม
จริงๆเราก็อยากจะช่วยเหลือให้ทุกพื้นที่แต่อย่างวันนี้ที่บอสบอกว่าเรามาเหมือน survey ด้วยแล้วก็มามอบของบางอย่าง
ครับ
ต้องถามทางผู้ใหญ่ว่ามันเดือดร้อนอะไรบ้างตรงพื้นที่นี้ผมยังไม่เคยมาเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ลองลองบอกหน่อยว่า
ครับ
ได้ได้
ผู้ใหญ่ครับสวัสดี
ผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
ครับอ่า
ผู้ใหญ่ลองเล่ารายละเอียดนิด
ของความเดือดร้อน
ครับ
เกี่ยวน้ำท่วมเนี่ย
อืม
ก็น้ำท่วมค่อนข้างจะ ทุกครัวเรือน
ครับ
แล้วก็ปีนี้มันจะมีพิเศษตรงที่ว่า นอกจากน้ำท่วมแล้วน้ำเน่า
น้ำเน่าด้วยอ๋อเน่าขัง
น้ำเน่า น้ำเน่าทั้งคลอง
ครับ
ทำให้ปลาที่อยู่ในคลองเนี่ยตายทั้งคลอง แล้วก็ประชาชนก็จะรับความเดือดร้อนในเรื่องของน้ำเน่าแล้วก็น้ำท่วม
อืม ครับ อืม
ก็แล้วก็ส่วนในเรื่องของเอ่อความเดือดร้อนนั้นอื่นก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางเข้าออก
อืม
เพราะว่าถนน
ถนนพังไหมฮะ
ถนนถนนมาถูกตัดขาด คือคนคนในหมู่บ้านเนี่ยจะออกทางปกติไม่ได้
ครับ ครับ
ก็ต้องออกอ้อม
ครับ
ปกติวิ่งไปตลาดอย่างเงี้ย
ครับ
จะใช้จะใช้ระยะทางประมาณสักเอ่อ ห้าร้อยเมตรแต่ถ้าน้ำท่วมมาขนาดนี้ก็จะวิ่งประมาณสักห้าหกกิโลเมตร
ครับ
ถึงตลาดทำให้ประชาชนก็มีปัญหาในเรื่องของ การดำรงชีพ ครับ
แต่ช่วงนี้ก็น้ำลดแต่ผลกระทบหลังจากน้ำลดนี่ก็มากเหมือนกันใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ก็ในช่วงของน้ำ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 ลดแล้วก็มันเป็นเรื่องของผลกระทบในเรื่องของพืชผลเกษตรของพวกบ่อปลา
ครับ
ครับ
ก็พวกอาชีพของชาวบ้าน
อืม
เพราะที่นี่ส่วนใหญ่แล้ว ชาวบ้านจะมีอาชีพในเรื่องของ ทำนาทำสวนทำไร่แล้วก็มีบางส่วนทำฟิชชิ่ง
ครับ
อย่างเงี้ย ถ้าฝนถ้าถ้าถ้าน้ำตอนน้ำมาปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ ไอ้ฟิชชิ่งที่เขา ทำแบบ ทำธุรกิจเขาเนี่ยเสียหาย
ครับผมแล้วตอนนี้ได้ซ่อมแซมอะไรไปบ้างยังฮะ
ครับ ตอนนี้คือทางเทศบาลก็มาดูแลในเรื่องของถนนหนทางพวก
อ๋อถนนอะไรอย่างนี้ไหมอ่า
ลูกรัง
ครับ
พวก
ให้มันสัญจรได้สะดวกเนาะ
ครับ แล้วก็ดูแลดูแลเรื่องของไอ้
ชาวบ้านเข้าออกได้สะดวก
การสำรวจความเสียหายเรื่องของ พืชไร่
ครับครับ
แล้วก็ประมง
ประมงอืม
แล้วก็ส่วนในเรื่องของความเสียหายเรื่องบ้านเรื่องอะไรนี้ ถ้าบ้านไหนที่เดือดร้อน น้ำท่วมแล้วก็เสียหายก็ไปทำไปไอ้เทศบาลให้ทำเรื่องที่ที่ที่เทศบาล
ครับ อ๋อก็ทำเรื่องไปในแต่ละครัว
ครับ
ครับผม
เรือน
แล้วผู้ใหญ่ครับวันนี้ประชาชนที่มารอรับของในการสิ่งของช่วยเหลือจากวันอนี้มีมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ
เออน่าอยู่ประมาณสักเกือบ ในนี้มาสักแปดสิบคนครับ
ครับแต่ก็มีรายชื่อที่ไม่ได้มาก็มีส่วน
เยอะถ้าถ้าถ้าทั้งหมดแล้วมัน ที่เดือดร้อนจริงก็อยู่มาสัก สามร้อยเก้าสิบคน ทั้งหมู่ทั้งหมู่นะ
ครับผม
แต่ที่มานี่คือแค่แค่แค่ส่วนหนึ่ง
ครับมาแค่ส่วน
อันนี้เฉพาะหมู่หมู่บ้านเดียวใช่ไหมฮะ
ไม่ฮะนี่แค่ชุมชนหนึ่ง
ที่ชุมชนหนึ่งอ๋อยังจริงๆมันท่วมความเดือดร้อนอีกหลายชุมชนใช่ไหม
ครับ ครับครับ
ครับผม
อย่างหมู่หนึ่งก็มีสองชุมชนคือคลองกิกคลองมโหง นี่นี่นี่มาคือชุมชนคลองกิก คลองโหงคืออยู่อยู่ตรงนู้นนะ
โอเคครับผู้ใหญ่อะในฐานะที่ผู้ใหญ่เป็นผู้นำชุมชนในตรงนี้ อยากจะพูดอะไรหรือขอบคุณอะไรกับกิจกรรมดีเด่นที่วันออนำมาในวันนี้
ก็ในส่วนนี้ก็ขอขอบคุณคุณคุณต้นที่ที่ที่ให้ทานวัฒนที่ที่ท่านได้ทางเอ่อนำทางวัดอมาเอ่อดูแลแล้วก็มาเยี่ยมเยียนประชาชนให้กำลังใจ ก็ในเราในฐานะที่เป็นตัวแทนของประชาชนก็ขอขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณเนาะเดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นกิจกรรมในการแจกสิ่งของแล้วก็พาในส่วนของวันอไปดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่
ครับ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 
โอเคครับ
ครั้งหนึ่งยังเคยปลอบบอกตัวเองว่าคงทำได้แค่นี้ แต่แล้วไงเธอไม่ยอมฉันจะปล่อยมันไป คงทำไม่ได้สักที มองดูเวลาที่เดินของเข็มนาฬิกาชีวิตไม่ควรจะหยุดแค่นี้ เห็นซ้ายเห็นขวาก็เห็นนักสู้ที่เป็นคนธรรมดาต้องถึงเวลาของเราสักที มัวกลัวจะทำอย่างนั้น กลัวคนจะไม่รับฟังแค่เอาตามที่ใจอยากฝัน ไม่เห็นต้องคิดมากมายจับมือเดินไปด้วยกันเปลี่ยนโลกให้เป็นเหมือนฝัน แค่เธอกับฉันจนตาเราต่างรู้ถึงมัน Oh baby เชื่อมันสักครั้งหนึ่ง ไม่คิดที่มันวุ่นวายก็แค่พร้อมและทำด้วยใจ Once ที่สุดในครั้งหนึ่ง ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แค่ลุยไปไม่ต้องถอยมันโลกเป็นเพียงแค่พื้นกระดาษ เอาเลยวาดเลย จะแต่งจะเติมสีสันอะไร Once ทุกคนเป็นที่หนึ่ง อย่าเอาแต่กลัวถ้าไม่ได้ลองลองก็แค่ลุกขึ้นอีกครั้งหนึ่ง จะเคยลาทันทีที่อย่าคิดจะมองกลับหลัง Oh baby babe พรุ่งนี้คงยังไม่สาย จะไม่ยากอะไรเธอพร้อมจะไปบทเรียนเป็นเหมือนรูปถ่ายแค่จำเอาไว้พรุ่งนี้มันต้องสวยงาม
Once United
One United
Once United
One United
Once United
One United Once United
Once United
One United
Once United
One United.
มัวกลัวจะทำอย่างนั้น กลัวจะไม่เป็นดังฝันแค่ลองดูกับมันสักครั้ง ไม่เห็นต้องคิดมากมายจับมือเดินไปด้วยกัน เปลี่ยนโลกให้เป็นเหมือนฝัน แค่เธอกับฉันจนตาเราต่างรู้ถึงมัน Oh baby Once เชื่อมันสักครั้งหนึ่ง ไม่คิดที่มันวุ่นวายก็แค่พร้อมและทำด้วยใจ Once ที่สุดในครั้งหนึ่ง ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แค่ลุยไปไม่ต้องถอยมันโลกมันเพียงแค่พื้นกระดาษ เอาเลยวาดเลย จะแต่งจะเติมสีสันอะไร Once ทุกคนเป็นที่หนึ่ง อย่าเอาแต่กลัวถ้าไม่ได้ลองลงก็แค่ลุกขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แค่ลุกอีกครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งยังเคยปลอบให้บอกตัวเองว่าคงทำได้แค่นี้ แต่แล้วไงจะไม่ยอมฉันจะปล่อยมันไป คงทำไม่ได้สักที มองดูเวลาที่เดินของเข็มนาฬิกา ชีวิตไม่ควรจะหยุดแค่นี้ เห็นซ้ายเห็นขวาก็เห็นนักสู้ที่เป็นคนธรรมดาต้องถึงเวลาของเราสักที มัวกลัวจะทำอย่างนั้น กลัวคนจะไม่รับฟังแค่เอาตามที่ใจอยากฝัน ไม่เห็นต้องคิดมากมายจับมือเดินไปด้วยกัน เปลี่ยนโลกให้เป็นเหมือนฝันแค่เธอกับฉันจนตาเราต่างรู้ถึงมัน Oh baby เชื่อมันสักครั้งหนึ่ง ไม่คิดที่มันวุ่นวายก็แค่พร้อมและทำด้วยใจ Once ที่สุดในครั้งหนึ่ง ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แค่ลุยไปไม่ต้องถอยมันโลกมันเพียงแค่พื้นกระดาษ
บอสครับวันนี้เรามาร่วมกิจกรรมแล้วก็มาแจกของให้กับชาวบ้านนะครับ คนที่ช่วง ฟื้นฟู
ค่ะ
เยียวยาหลังจากน้ำท่วม
เยอะ
ตอนนี้น้ำก็ลดลงแล้ว แต่ว่ายังมีหลายหมู่บ้านเนาะที่ได้รับความเดือดร้อน วันนี้มีความรู้สึกไงครับบอสครับ
ก็การให้ก็เป็นสิ่งที่เรามีความสุขเนาะ
ครับ
อืมก็ก็ยังดีกว่าเรารับแต่ว่าเรามาให้จริงแล้วก็ให้ตามกำลังที่เราที่เรามีค่ะ
ครับ ครับ ก็วันนี้มาที่ตำบลคลองจิกนะครับอำเภอ
ของจีครับพี่โน้ต
ใช่ครับ
บางปะอินจังหวัด
ครับ
บางปะอิน
อยุธยา
ใช่
ต้องบอกว่าอยุธยานี่เป็นพื้นที่รับน้ำโดยตรงเลยนะครับหลายพื้นที่นี่หลายคนนี่ไปเที่ยวหน้าหนาวเที่ยวดอยเที่ยวอะไรกันอยุธยาน้ำเพิ่งลดนะฮะ
อืม
น้ำเพิ่งลดแล้วก็ความเดือดร้อนก็ยังคงมีอยู่นะครับและแน่นอนว่าการช่วยเหลือก็ยังคงไม่เพียงพอวันนี้พวกเราก็ได้จัดกิจกรรมนะบอส
รถ ใช่กิจกรรมก็ก็มาสำรวจด้วยเนาะว่า
ครับ
บ้านไหนที่เราพอจะช่วยหลังจากนี้ได้อะไรเงี้ยว่าบ้านพังไหมอะไรต่างเดี๋ยวก็รวมตัววันยูไนเต็ดมาอีกรอบหนึ่ง
ครับครับ
อืม
ครับว่ามีอะไรชำรุดบ้างที่เราพอจะเยียวยาได้บ้าง
อ่า ค่ะ ใช
อืม
พอจะช่ว่ยเหลือแบ่งปัน
อาจจะเป็นเครื่อง
บรรเทาทุกข์ได้บ้างนะ
ครับ
ใช้หรือว่าของใช้ที่จำเป็นอะไรพวกนี้ที่เราสามารถที่จะ รับบริจาคจากผู้ใหญ่ใจดีก็ได้แล้วเราเป็นตัวแทนมาเพราะว่าปกติเราทำกิจกรรมโดยประจำอยู่แล้วแต่วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ลงลงพื้นที่กันเองบอสนี่มาลงเองนะร้อนไหมบอสเหนื่อยไหมเนี่ยลงเอง
โอ้ยมีความสุขเนาะ
มีความสุขอ่า
สุขใจสุขใจถึงร้อน
<laughs>
ร้อนแต่กายแต่ใจนี่เย็นมากนะฮะก็เหมือนกับ
ขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับการประสานงานของไม่ว่าจะเป็นทางผู้ใหญ่บ้านก็ดีที่ที่ประสานให้เราแล้วก็ทางมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ของอยุธยาประสานให้เรามาชี้เป้าพื้นที่เราเรารู้ว่าตรงไหนมันลำบากบางทีมันขาดตกเราก็มาถึงเนาะ
ครับ เพราะว่าบางพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าการประสานงานการติดต่อนะครับพื้นที่ที่ได้รับโดยตรงหรือหมู่บ้านใกล้ๆเนี่ยก็จะได้รับความช่วยเหลือมากกว่าแต่หมู่บ้านที่อยู่เข้าไปในลึกต่างๆนะครับบางพื้นที่ก็ขาดตกข้อมูลไปพวกเราก็มาช่วยกันนะครับแบ่งปันกันนะฮะโดยเฉพาะพวกเราทีมฟุตบอลดารา One United นะครับซึ่งเป็นทีมฟุตบอลดาราการกุศลนะฮะไม่ใช่มีผมคนเดียวนะจริงๆมีศิลปินหลายท่านนะครับคุณเท่คุณปราบนะครับน้องๆในทีมทุกคนนะครับก็ร่วมแรงร่วมใจกันมาแล้วก็วันนี้ทั้งพนักงานหลายๆคนนะครับก็มาร่วมกันที่จะ เยียวยาฟื้นฟูมาให้กำลังใจส่งถึงที่นะครับหลายท่านนี่โอ้โหน้ำท่วมตะกี้ไปดูนี่ถึงเอวนะฮะถ้าปีห้าสี่นี่มิดหัวเลยนะครับแต่ว่าความเสียหายไม่ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ บ้านเรือนนะครับบางคนนี่ไปขนกระสอบทรายนี่โอ้โหขนเข้าขนออกสูบน้ำเข้าน้ำออกความเดือดร้อนเกิดความเสียหายเยอะมากจริงๆนะครับแน่นอนว่าผมเชื่อว่า เราคนไทย เรามีน้ำจิตน้ำใจเราช่วยเหลือกันยามทุกข์ยามยากคนไทยเราไม่ทิ้งกันเหมือนกับที่ Once United เหมือนเหมือนกับ Boss One นะครับแล้วก็พวกเราทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกันวันนี้ก็นำข้าวสารนะครับมาแจกกันในเบื้องต้นก็มีพวกเจลแอลกอฮอล์กระดาษแอลกอฮอล์นะบอสเนาะมามอบให้ขนมเบื้องต้นนะฮะเพราะว่าเราก็มากึ่งสำรวจด้วยว่าความเสียหายเกิดมากน้อยแค่ไหนอาจจะมีหมู่บ้านต่อไปนะครับว่าดูแล้วว่าจะทำอะไรยังไงกันได้บ้างวันนี้ไม่ใช่พวกผมมาอย่างเดียวมีอะไรนะน้องอีกคนหนึ่งนี่คนนี้นะฮะประกวดอะไรนะ Once Collagen ใช่ไหม
วันเซเว่นแอป
เซเว่นแอป
โมเดลหนึ่ง
โมเดลหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นผู้เข้าประกวดและติด top three top five นะครับเป็นยังไงวันนี้ความรู้สึกเราได้มาร่วมกิจกรรม
ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็มีความสุขมาก
ครับ เห็นเห็นคนที่เขาน้ำท่วมแล้วเดือดร้อนเนี่ยเรารู้สึกยังไงเรามีอะไรอยากจะบอกกับเขาไหม
ๆก็ ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้อย่างเดียวนะคะ <chuckles> แล้วก็
ทำไมมันเน่ออย่างนั้นล่ะ
<chuckles> หนูเป็นคนกาญค่ะ
อ๋อคนเมืองกาญเมืองกาญน้ำท่วมไหม
ไม่ท่วมค่ะ
ไม่ท่วมโอ้รอดแล้วรอดเนาะแต่ก็ยังส่งกำลังใจให้
ใช่ค่ะ
ครับอืม
ก็มาช่วยๆกัน
ครับแล้วน้องด้านนี้ล่ะฮะมีอะไรอยากจะให้กำลังใจกันสักหน่อยไหม
ก็ อยากจะบอกว่าสู้ๆนะคะยังไงวันก็เป็นกำลังใจให้และคอยช่วยเหลืออยู่เสมอค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะคนไทยเราไม่ทิ้งกันรวมทั้งน้องๆอีกหลายท่านนะครับที่อยู่ด้านด้านหลังแห่งนี้นะครับ มีใครอยากจะเอาสักหน่อยไหมอ่าตัวแทนหน่อย อ่าผู้กอง ผู้กองครับใน <laughs> ผู้กองนี่ก็มาช่วยกันทำกิจกรรมด้วยกันวันนี้เป็นยังไงฮะผู้กองครับในในในที่มุมเราไม่เห็นหลังจากน้ำท่วมแล้วเราได้เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน อยากจะส่งกำลังใจอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาสักหน่อยไหม
ครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ก็ได้มาเห็นรอยยิ้มเนาะจากการที่เราได้ ช่วยเล็กๆน้อยๆแต่เขาก็
ได้คลายทุกข์บ้างนะ
ได้คลายทุกข์เขา
คลายทุกข์บ้างนะครับ
ก็ รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีนะครับครับ
โดยเฉพาะหมู่บ้านนี้ต้องบอกว่าได้รับความช่วยเหลือแค่ครั้งเดียวนะครั้งเดียวเองนะแล้วหลังจากนั้นก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง
อืม ครับผม
ครับผมก็สิ่งสำคัญเลยนะครับแน่นอนว่าเราอยู่ในพื้นที่น้ำแบบนี้นะครับน้ำท่วมทุกปีโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพราะนั้นสิ่งสำคัญคือท่านต้องช่วยเหลือตัวท่านเองก่อนนะครับก่อนที่จะคนอื่นเขาจะมาช่วยพอคนอื่น ได้รับความเดือดร้อนเขาก็ถ้ามีโอกาสเขาก็จะมาช่วยเหมือนเหมือนเหมือนที่พวกเราได้มีโอกาสมาช่วยก็อย่างน้อยได้แบ่งเบาภาระนะฮะแบ่งเบาความทุกข์แบ่งเบาให้มีรอยยิ้มบ้างนะครับได้ลืมตาอ้าปากกันบ้างแต่ว่าโอเคแน่นอนความช่วยเหลือมันยังต้องทำกันอีกเยอะนะครับต่อไปก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ Once United นะครับแล้วก็โดยบริษัท All That Once นะครับซึ่งเราทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ส่งมอบกำลังใจ คราวหน้าจะเป็นที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวเราคงสำรวจกันอีกทีนะครับแล้วก็เราจะไปช่วยเหลือวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมนะฮะแล้วก็เราได้มาเห็นสภาพหลายๆหลายๆครัวเรือนนะครับที่ต้องบอกว่าโอ้โห
เดี๋ยวทุกบ้าน
ครับบางบ้านนี่กระสอบทรายยังอยู่นะบอสนะกระสอบทรายนี่เพิ่งรื้อทิ้งเพราะน้ำเพิ่งลดไปไม่กี่อาทิตย์นี่เองอาทิตย์สองอาทิตย์นี้เองนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับทุกคนสู้ๆครับอย่าลืมนะครับธรรมชาติไม่เคยบอกเรานะครับว่าจะมามากน้อยแค่ไหนท่านต้องระมัดระวังต้องติดตามข่าวสารนะครับและพยายามที่จะป้องกันตัวเองช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดและความช่วยเหลือต่างๆจะตามมาเราคนไทยไม่ทิ้งกันวันนี้ทุกคนออเดตวันขอบคุณมากครับที่มาส่งมอบกำลังใจและเราก็จะทำอย่างนี้กันต่อไปนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะบอสนะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
เชื่อมันสักครั้งหนึ่ง ไม่คิดที่มันวุ่นวายก็แค่พร้อมและทำด้วยใจ Once ที่สุดในครั้งหนึ่ง ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แค่ลุยไปไม่ต้องถอยมันโลกเป็นเพียงแค่พื้นกระดาษ เอาเลยวาดเลย
ใจเราจึงมีพลัง
จ้ะ
แต่เป้าหมายก็คือพลังของชีวิต
จ้ะ
ถูกไหมฮะชีวิตเราไม่มีเป้าหมายเราไม่มีพลังเราอยู่ไม่ได้
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แต่สิ่งเนี้ยวันนี้เราก็เริ่มต้นว่าเอาพลังของทุกอย่างมาสู่คนในเมืองเรา
จ้ะถ้าเรา
หลังจากที่มีการมอบสิ่งของเรียบร้อยเนี่ยฮะนี่ก็คือผู้ที่ได้มารับสิ่งของในครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวมาถามถึงความรู้สึกเขานิดนึงนะครับที่เขาเวลาน้ำท่วมเขาต้องเจอก่อนใคร แล้วเวลาน้ำลดก็ต้องลดทีหลังเพื่อน แล้ววันนี้ได้มีการเยียวยาจากกลุ่มวันออมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวพี่ก่อนเลยครับ
รู้สึกว่ามีความดีใจมากจ้ะที่บริษัทได้มาร่วมช่วยชาวบ้านที่ว่า เกิดความทุกข์ร้อนจากน้ำท่วมมาจ้ะนะเพราะว่าเขายังได้ไป ใช้ประทังไปได้เงี้ยจ้ะนะแล้วบริษัทนี่ก็ยัง ยังมามามาช่วยเหลือชาวชาวบ้านเงี้ยนะ บริษัทจัดว่าเป็นบริษัทที่ดีมากจ้ะนะ
ครับ
ได้ได้มาช่วยประชาชนประชาชนรู้สึกมีความสุขมากจ้ะนะที่มากันนั่นจ้ะ
ได้เจอดาราด้วยวันนี้
ได้ ได้เจอดาราด้วยจ้ะแล้วก็ได้เจอพี่เล็กพี่เล็กก็พูดดีมากเลยจ้ะนะคือว่าอยากช่วยเหลือประชาชนถึงว่าประชาชนที่ว่ามีความเดือดร้อนเนี่ยอยากให้ประชาชนมีมีอาชีพกันเงี้ยจ้ะนะถึงว่าเขามีอาชีพมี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 เงินมีเงินใช้ในในครัวเรือนเงี้ยจ้ะนะเขาก็มีความสุขแล้วนะเพราะบางคนน่ะแต่ละเดือนบางคนน่ะตังค์ใช้ก็จะไม่มีกันเงี้ยจ้ะนะเขาก็จะ เออจะเอาตรงไหนใช้เงี้ยเขาก็เกิดความทุกข์แล้วเงี้ยจ้ะนะแต่พี่เล็กก็บอกว่าจะมาอบรมอาชีพให้ถ้าอบรมอาชีพให้ก็สมาชิกก็จะพอกินพอใช้กันเงี้ยจ้ะนะในในชุมชนเงี้ยจ้ะนะพี่เล็กบอกว่าช่วยเหลือประชาชนพี่เล็กก็จะมีความสุขเงี้ยนะจ้ะ
ครับ
จ้ะจ้ะ
คุณพี่เป็นไงครับวันนี้ก็มา
ค่ะขอบคุณค่ะนะที่หน่วยงานของวันออนมา ดูแลพวกเราหมู่หนึ่งคลองจิกเนาะ
ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณแทนประชาชนด้วยค่ะเนาะแล้วก็เขาบอกพี่เล็กบอกว่าจะมีโครงการดีๆเข้ามาให้พวกเราเนาะก็จะได้มีรายได้มีงานทำมีรายได้ได้ไม่ว่างงาน
ครับ
นะคะค่ะ
สิ่งที่อยากได้ในการช่วยเหลือในส่วนของด้านสาธารณสุขหรืออสมเนี่ยอยากได้ในส่วนของหน่วยงานสาธารณกุศลต่างๆหรือหน่วยงานเอกชนที่อยากให้มาช่วยเหลืออยากให้มาช่วยเหลือด้านไหนบ้างครับ
ก็ด้านสุขภาพนะคะเนาะส่วนมากคนผู้สูงอายุเยอะ
ครับ
ค่ะ พวกรถลามารับไปหาหมอผมชาวบ้านไม่ค่อยมีรถกันอย่างเงี้ยค่ะเราไปหาหมอแต่ละครั้งก็ลำบากต้องเหมารถกันไปกันไปอะไรกันไปอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรามีรถแล้วก็ โทรแบบหน่วยงานไหนเข้ามารับไปได้เลยไวๆอย่างเงี้ยมันก็จะดีแล้วก็มีบ้านที่ยากจนอยู่สี่ห้าหลังนะคะที่ยังไม่มีห้องน้ำไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่พังแล้วอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่ที่อสมดูแลอยู่นะตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังขาดเหลือ
ค่ะยังขาดตัวนี้อยู่ค่ะ
โอเคครับครับนี่ก็คือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะฮะในเขตอำเภอบางอินนะฮะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ได้รับผลกระทบในทุกปีเลยนะในช่วงหน้าน้ำหลากมาเนี่ยฮะก็จะถูกน้ำท่วมก่อนใครเลยนะฮะก็พูดง่ายหนีไม่พ้น เพราะว่าติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะพอน้ำมาก็ท่วมก่อนใครแล้วก็ลดก่อนลดทีหลังเพื่อนสิ่งผลกระทบตามมาก็คือในการทำเกษตรต่างๆหรือประกอบสัมมาอาชีพต่างๆเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่างปกติเหมือนกับคนในเมืองหรือคนอื่นๆสำหรับประชาชนที่อยากมีใจบุญใจศรัทธาที่อยากจะช่วยเหลือพี่น้องที่ต้องรับบทหนักในการน้ำท่วมของทุกปีแล้วก็รู้พูดง่ายว่าเป็นผู้เสียสละแหละเพราะอยู่กับติดกับแม่น้ำเจ้าพระยายังไงก็หนีไม่พ้นก็สามารถที่จะมาร่วมทำบุญทำกุศลหรือว่าช่วยบริจาคสิ่งของที่จำเป็นช่วยเหลือพี่น้องเขาได้นะครับถึงแม้น้ำลดแล้วนะฮะแต่การเยียวยาเนี่ย ในกลุ่มของวันอเนี่ยก็ยังมีมาอย่างต่อเนื่องครับเพื่อจะเยียวยาในส่วนของความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบเพราะว่าพืชผลทางเกษตรก็ ตายไปหมดแล้วในส่วนของปลาที่เคยเลี้ยงไว้น้ำก็ท่วมหลากไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้เขาขาดอาชีพขาดรายได้นะฮะ อย่างน้อยๆเองเนี่ยก็ยังไม่มาช่วยเหลือเขาเล็กๆน้อยๆเขาสามารถที่จะพอประทังชีวิตแล้วก็สามารถเดินต่อไปได้สิ่งที่วันอจะทำในอนาคตเองก็จะมีการในส่วนของเสริมอาชีพเสริมทักษะต่างๆที่จะให้ความรู้กับกลุ่มชุมชนที่อยู่ในแวกพื้นที่นี้ให้ปรับตัวนะเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ เพื่อจะรับมือในอนาคตนะเกิดว่าน้ำท่วมปีหน้าหรือปีต่อไปซึ่งหนีไม่พ้นแน่นอนครับนี่สิ่งดีๆที่กิจกรรมกลุ่มวันอได้ทำเพื่อสังคมครับ
Once United
Once United
Once United One United
One United One United
One United ที่ตั้งขึ้นมาก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะช่วยสังคม ก็การให้เป็นสิ่งที่มากกว่าการรับเป็นการให้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ให้มีเขาเรียกว่าวิสัยธรรมนำวิสัยทัศน์วิสัยทัศน์คือเพื่อช่วยโรงเรียนช่วยโรงพยาบาลช่วยสังคมเพื่อความสุขสนานเพื่อความบันเทิงแต่เราต้องมีวิสัยธรรมนำวิสัยทัศน์
แค่ให้ก็สบายใจและมีความสุขที่สุดละ
Once คือหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต่างคนต่างมาจากหลากหลายอาชีพเรามีวัตถุประสงค์เดียวกันร่วมมือร่วมใจแล้วก็มีความสามัคคีเป็นทีมฟุตบอลที่ใช้กีฬาเพื่อการกุศล
ผมรักในฟุตบอลนะครับรักในกีฬานิยามสั้นๆคือความสุขเลย ความสุขของการให้การแบ่งปันกีฬานั้นมันสร้างมิตรภาพสร้างความรักความสามัคคี
ฟุตบอลสร้างมิตรภาพ มิตรภาพสร้างฟุตบอล
ได้มาเขาเรียกว่าได้มากลมเกลียวกลับมาเจอพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ
ที่มาเล่นบอลคือใจรักเหมือนกันอะ
ความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
เป็นทีมที่มีแต่ให้เลือกที่จะให้และคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณให้เอง
ทำเพื่อสังคมโดยแท้จริงมันเหมือนความรักอะครับใช้เวลามากการทำบุญก็เช่นกันมันต้องใช้เวลาครับ
เป็นดาราจิตอาสาโดยแท้จริงครับ
รักฟุตบอลรักทีมวันครับ มารู้สึกเหมือนครอบครัวโดยเหมือนว่าทุกคนเนี่ยมันถูกจัดวางมาโดยปริยายแล้ว
เป็นพี่น้องกันนะครับเป็นครอบครัวสนุกสนานครับ
มีความสุขฮะสนุกดีได้ทำอะไรหลายอย่างอย่างที่เราอยากทำเป็นความรักความผูกพัน
แบ่งปันความสุขกับทุกคนแล้วเราก็ได้รับความสุขสำหรับตัวเราเองด้วย
ทีมมหาบุญครับผม
กีฬาก่อให้เกิดมิตรครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะไปด้วยกันด้วยสิ่งดีๆเหล่านี้
นี่คือวันครับผม จากที่ได้สัมผัสมานะครับทีมวันเป็นทีมที่มอบอย่างเดียวนะครับก็คือมอบความสุขมอบเสียงหัวเราะมอบรอยยิ้ม
ดีนะครับทีมนี้ถือว่าพี่น้องกลมเกลียวกันดีครับผม
วันยูไนเต็ดเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าเตะเพื่อการกุศล
พี่ๆทุกคนน่ารักมากเลยแบบเล่นบอลให้มันสนุกแค่มีความสุขก็พอครับ
นิยามของทีมวันเสือครับทำด้วยใจแล้วไปให้สุด
ถ้าเราไม่เป็นผู้ให้เราก็จะไม่รู้ว่าผู้รับมีความสุขขนาดไหน